ครับ ตอนนี้ โอ้ กำลังครับ เอาไปกลางสาแล้วครับ ลองเบิ่งครับ
เอาแค่นี้นะ
เอาระยะลองเบิ่งว่าขนาดใด อุ้ย
ของไอ้เสด็จบ่มี
บ่มีสแลนดิ อยู่ สาปลาอยู่ทุ่งนาครับ นี่นะครับ หม่องขุดลากขึ้นไปย่ำนะครับนี่ ครับ พี่น้องลองเบิ่งนะครับ นี่คือ สภาพสาปลาอยู่ทุ่งนาครับ โอ้ ปลามันสวบครับ เบิ่งปลาครับพี่น้อง ปลามากินอาหาร ครับ นี่แหละทุ่งนาสาปลาครับ พี่น้องลองเบิ่งนี่ บรรยากาศ ตอนนี้อาทิตย์กำลังจะทดสอบความลึกของสา ยืนบ่ทันได้กลางสา เออ
พี่น้องเด้อ กำลังเบิ่ง
เออ ครับ ตอนนี้ โอ้ กำลังครับ เอาไปกลางสาแล้วครับ โอ้ อาทิตย์มาเบิ่ง มือ เอาตรงหั้นอาทิตย์ลงไปเลย เออ นั่นละ ลองเบิ่ง
โอ้โห
พู้นไปครับ ทดสอบความลึกของน้ำสานะครับ
4 เมตรเลยวะ
ทางใต้มีกระสอบอยู่บ่ทางใต้
บ่ ผมเอาสแลนบ่ให้ปลามันฮ้อนน่ะนะ
โอ้ สแลนเหยียบถึงกระเล่นมาหั่น
เออ ลงไปใต้สแลนอีกเด้เนี่ย
เฮ้ย บ่มี เอาตีนเหยียบไปซื่อ เหยียบ
เดี๋ยว เออ ติดสแลน เดี๋ยวอันตราย
เบนข้างหนึ่งมาทางด้านนี้ ทางด้าน เออ เออ
ผมว่า
เออ
มีตะแกรงมัน
มันมีตะแกรงกัน เอาลงเบิ่งที่ไหน <laughs> ถืกสแลนบ่
จะเหยียบถืกอยู่
ทั้ง
ฮอดเลยเต้น
สแลน มันก็มีอยู่แกเดียว ลองหามือหลายแกเอา
โอ้ เลิกเจอนี่ลุง
แม่นบ่
สแลนบ่มึงนี่บ่ได้
เออ ลองเบิ่ง ผุนลงไปเลย
ยังมีอีกวะ
มองนี่เป็นฟังลื่น
เออ ฟังเดือดดิ เลยฟังไปทางผักบุ้งเบิ่งที่
เข้าไปทางในเออ
เออ โอ้ กำลังทดสอบ อาทิตย์กำลังทดสอบความลึกของสาได้ครับตอนนี้ ลองเบิ่งครับ
เอาแค่นี้นะ
เอาระยะลองเบิ่งว่าขนาดใด อุ้ย
ของไอ้เสด็จบ่มี
บ่มีสแลนดิ ฮอดดินบ่
ขึ้นฟังมาเลย
พึ่งพระนามอยู่เด้อ เออ
ปลาทับปลากระเดือด
ลอยปลากระเดือดมาเอามาแล้วโอ้ ครับตอนนี้กำลังทดสอบความลึกของสานะครับ อาที่ บ่ธรรมดาเลยครับเนี่ยโอ้ทดสอบ
น้ำใสน้ำงาม
น้ำใสดีบ่ น้ำใสน้ำงาม โอ้น้ำใสดีเด้นี่ ทดสอบความลึกของสาปลาอาที่ว่าไปเสทดสอบไปหันมาทันแล้ววะนักทดสอบตอนนี้ลุงนี่กำลังยืนเบิ่ง <laughs> ครับครับ อันนี้ทดสอบความลึกของสาปลา
ไปภูเก็ตทะเลกับไปล่องยางมึงอยู่
ไปทะเลยังมาอีกนะ
ยางมึงแต่ว่า
ปาด ที่โอ้ยังอีกแล้วนี่เอออันนี้เดี๋ยวมันจะเป็นฟังจักหน่อย มันจะมีตัวเลือกผมขุดสาเมื่อกี้นะ
ทดสอบความลึกกุดน้ำมันหัน
ครับ ครับครับขุดเมื่อกี้นะครับนี่คือสาปลานะครับ ตอนนี้อาทิตย์กำลังครับสาปลาเบิ่งสภาพแวดล้อมครับ
ถูขี้ไก่กัน
ครับ
อาบน้ำเป็นขี้ไก่เต็มหลังมันไว้
<laughs>
ถูขี้ไก่กันเล่นน้ำ
ตอนนี้อาทิตย์กำลังอาบน้ำครับ
ให้ถูขี้ไก่ ขี้ไก่กัน
ลุงนี้กำลังย่างเบิ่งครับเบิ่งสภาพสาปลานะครับ นี่เราขุดสานี่เราที่ใส่กะละมังห่างขุดสา ขุดสาปลา อันนี้ต้นยางนุ่มนี่ทั้งต้นมันปลาด้วยนะ มีต้นยางต้นยุ่งอีกมีต้นกำลังไง ผมเอาต้นยุ่งต้นยางมาปลูกต้นสาปลาต้นยางต้นยุ่งแล้วก็เป็นธรรมชาติ เป็นคนมักปลูกแต่ผมมักปลูกกกใหม่กกใด
อ้าวเฮ็ดหยังเฮ็ดไปมาม่วนไปเรื่อย
ครับม่วนตัวพ่อแม่พาเฮ็ดแต่น้อย
เอาคืนมันโอเค
หลังบ้านกลายเป็นป่าไม้เด้บ่ธรรมดาเด้ มาหน้าก็กลายเป็นป่ากับหน้าครับ ป่าสา
ปลาน้ำปลามีปลามีน้ำมี
มีป่ามีน้ำมีในครับ อาที่ลงเล่นน้ำโอ้ม่วนคัก บรรยากาศ นี่คู่แดนก็ไปพุทธิยางพุทธิห้องจอดรถพุ่นอาที่ <laughs> นี่มาที่ไกลบ่ อาที่มาทดสอบความสามารถดังปังปังแต่ละปีแล้วมา <laughs> นี่แล้วมาอยู่นี่อยู่ฝั่งซ้ายแล้ว เสือบ่ผมยิงบ่เข้าเป้าเลยขนาดเอากระสอบปุ๋ยมาใส่นี่คนละทีบเลย เอาปืนไอ้11 มมที่บอกเราบอกราคาบอก300,000มาเลย เอามาทดสอบความแม่น ครับ ครับลูกนี้มาเบิ่งฟังสาครับในเบิ่งบรรยากาศ <laughs> ลูกนี้ครับ เอาที่มาถ่ายจากเอาถือไปถ่ายผมเลยโมเมนต์ถ่ายผมเห็นผมให้ผมเห็นพระ
โอ้คนรีวิวนี่ผู้นี้ครับเป็นผู้รีวิวนี่มึงเอา
รีวิวครับ
พี่น้องมึงต้องยกปัวสองไอ้น้องเพิ่นมามื้อนี้
ครับ
พาลุงนี่มาเบิ่ง ให้เบิ่งหน้าเพิ่นติ
ครับ
เปีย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 
โอเคโอเคครับ